ฝากไว้ด้วยนะครับใจเย็นๆนะนี่ประชาชนจริงๆนะเคสกรณีเมื่อวานนะครับ ไม่ชวนทะเลาะไม่เอานะครับหมึกหยดลงผ้าสีขาวอย่าเอามือขยี้เดี๋ยวมันจะดำทั้งผืน มันดำมันก็ให้แม่งดำอยู่ตรงนั้นเราก็ปล่อยไปตอนนี้เราไฟไหม้บ้านเราต้องดับไฟไม่ใช่หาคนเผา
เอาจุดไปจุด
ตอนนี้เลยนะครับเราไม่ทะเลาะกันนะครับ เนี่ยทีมงานเตรียมออกแล้วนะครับ
กู้ภัยก็แต่ละที่มาก็
เข้าใจอ่ะคือ
นะ สละเวลาพี่สละเวลาหน้าที่เงินทุกอย่าง
เรา เพราะว่าคนใน
ออกเงินเอง
เจ้าหน้าที่ในพื้นที่นี้ผมว่าผมพูดกล้าพูดได้เลยว่าที่เขา
ผมเข้าใจนะว่าทุกคนแม่งแบบพอฟังแล้วแบบอารมณ์มันขึ้นนะฮะอารมณ์ขึ้นแต่อย่าขาดสติครับนะอย่าขาดสตินะครับ
เขายัง
เนี่ยพี่เขามาเนี่ยมาหาเราที่เรานอนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆเราจะพยายามใช้คุณภาพและสภาพกำลังให้มากที่สุดนะครับในการลุยเนี่ยครับขอบคุณนะครับนี่น้ำมันทุกบาทนะครับน้ำมันทุกหยดนะครับเราเอาไปแจกไปใช้งานจริงๆนะครับทุกบาททุกสตางค์ที่ FC ที่ช่วยสมทบผมมาเนาะพี่ๆที่รู้จักผมนะครับโอนมาให้นะ คุณเล็กแพรวิวเวอร์นะครับ พี่โอเว่นซีนะครับขอบคุณมากเนาะเราแจกแน่นอนไม่ต้องกลัวใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อวานนี้หมดไปแล้วเหลือจาก400ลิตรเหลือ300ลิตรแล้วนะครับตอนนี้ เมื่อวานบี้น้ำมันหมดไป100กว่าลิตรถูกต้องนะครับเนี่ยทีมงานทุกคนนะครับเขามาด้วยใจเลยนะครับ นะฮะ ตอนนี้
เขา3 โมงออก5 ทุ่มครับ
นะฮะข้าวไม่ได้กินกันนะครับทุกคนตรงนี้นะ
โรศัพท์อยู่ไหนวะ จากเมืองกาญ2 วันเพิ่งจะได้เข้ามือที่3เมื่อเช้านี้ครับ
น่าเสียเลยกูน่าเสียเลย
เมื่อคืน5 ทุ่มเพิ่งได้นอนเนี่ยนะครับทุกคนนี้นะ นะฮะระวังด้วยนะครับ นะฮะตอนนี้น้ำมันพอแล้วนะเดี๋ยวเราลุยกันแล้วนะฮะเตรียมลุยแล้วนะฮะ นะฮะทุกคนนะบอกเลยนะว่าลุยแน่นอนนะครับไป
อยู่ที่คอ
นะฮะ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ พาไปดูนะครับตอนนี้นะครับบนรถนะครับทุกคันนะครับ จะมีอุปกรณ์นะครับ
ไว้ที่บ้านหมดก็ไม่ได้
ที่เตรียมไปนะครับช่วยเหลือทุกคนนะครับน้ำมันนะครับที่เตรียมมาแจกเราก็เตรียมไปให้ เมื่อวานไป เอาน้ำมันให้โรงพยาบาลไปกี่แกลลอน
6 แกลลอนครับ
เมื่อวานนะครับมีเคสกรณี ผู้หญิงท้องนะครับแต่ไม่ได้สามารถไลฟ์สดได้นะครับ รีบนะครับเลยไม่ได้ถ่ายมีผู้หญิงท้องนะครับเอาน้ำมันให้โรงพยาบาล อะไรนะสงขลา
โรงพยาบาลหาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่
โรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับ
ศรีนครินทร์นะครับ
วันนี้คาดว่าอาจจะมีต้องเอาทดลองกับวันนี้
อย่าพูดคำนี้ <coughs> เอาช่างมัน นะฮะนี่นะครับ
ที่โรงพยาบาล
นี่ครับเดี๋ยวกำลังมุ่งหน้าไปนะครับทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆน้องๆนะรอกันหน่อยนะครับกำลังรีบไปนะครับ
ขออนุญาตเปลี่ยนใบเรือแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนใบเรือก่อนเดี๋ยวกำลังเรือไม่พอสู้นะครับ นี่นะฮะ ตกไม่ต้องไปสนใจครับไอ้เรื่องปืนไอ้เรื่องมีอุบัติเหตุหรือเข้าใจผิดช่างมันครับไปตามหลังนี้ได้ไหมครับตอนนี้อย่าเพิ่งสนใจครับ คนป่วยครับนะฮะ ระหว่างคนป่วยกับคนปืนผมว่าคนป่วยสำคัญกว่านะครับนะฮะ นี่นะฮะ แถวไหนครับกำลังมุ่งหน้าไปนี่นะฮะ
ของทุกอย่างทิ้งแม่งหมด
เอาไปก่อนไม่มีไส้ เนี่ยครับเวลาอาสานะเขาขอความช่วยเหลือขอความอะไรนะเนี่ยครับจุดชูชีพบางอันแม่งก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้ามีนะครับขอนิดนึงนี่เลยไม่ต้องถามผมนะว่าหน่วยไหนดูเสื้อเอาจบทีมงานไทยครับผมบอกเลยทีมไทย เนี่ยทีมไทยครับนะฮะถ้าใครจะสนใจนะทักมาแล้วกันนะเห็นชื่อแล้วเนาะตามนั้นนี่นะครับมูลนิธิพิทักษ์เมืองกาญนะครับ โอเคครับ
ติดไปด้วย
มูลนิธิดีก็มีเนาะไม่ดีมันก็มีคนเหมือนกัน เราก็สู้ๆมากันเต็มที่ดูครับตัวเบลเลอร์ชูชีพมีเท่านี้เท่าที่มีครับลุยอยู่แล้วเนาะ ครับผม
ท้ายรถผมไม่เยอะ
นี่นะครับ นี่เลยครับ PTK นะครับ ทีมงานจ่าซุปนะครับนี่เลยครับบอกเลยว่าลุยนะนี่ครับ เดี๋ยว ชูชีพมีกี่ชุดเลย ปะเฮียได้ชูชีพยังได้แล้วนะมีแล้วนะโอเคพร้อมลุยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ร่วมงานกับทีมงานน้องเจสกีที่เมื่อวานโดนกระสุนปืนหรือเปล่านะถ้ามีโอกาสน่าจะได้ลุยนะครับ บอกเลยนะครับ ว่าข้างในนะครับขอโทษนะครับ คนเขาขาดสติ ขอโทษเขาขาดสติเพราะความหิวใช่ใช่เข้าใจครับเข้าใจทุกมุมนะเลิกได้แล้วครับหาคนผิดมาหาแพะมารับบาปอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาครับนะฮะของใครใครก็รักทุกคนคนเขาห่วงญาตินะฮะ นี่ญาติเขาถึงมากับตัวเองเลยนะอีซูซุคันขาวนะครับ อีซูซุดีจริงๆลุยน้ำนะเราลุยกันอยู่แล้วนะครับ บอกเลยเมื่อวานนะครับ20กว่าเคสนะครับได้ช่วยคนป่วยเด็กเพิ่งเกิดโอ้โห ยังผมยังติดอยู่อีกหลายเคสนะครับที่ยังไม่ได้เข้าไปนะครับโกเหม่งประสานงานเรียบร้อยแล้วผมประสานงานกับทีมงานเจตสกีนะครับเดี๋ยวจะได้ลุยแล้วนะครับวันนี้เจตสกีใหญ่จะได้ลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ฟ้านะครับดีใจมากครับดีฟ้าเปิด นะฮะแล้วก็นี่ครับทีมงานขอดูเสื้อหน่อยได้ไหมครับผมชอบทีมนี้มากเลยเขาไม่ออกทีสื่อนะผมขอดูเสื้อครับ นี่ครับ จำโลโก้นี่ไว้ นั่นแหละครับนี่เลยนะฮะเติมฝันปันความสุขนะครับสมชื่อเลยครับ นะฮะ นี่นะครับ ผู้ปิดทองหลังพระทั้งหมดนะครับมาเงียบๆนะครับ แต่แจกหนักๆเลยนะครับนี่ข้าวพวกเราที่ได้ไปก็จากทีมงานนี้เลยนะครับ หัวหน้าทีมไม่ออกสื่อสุดยอดมากผมบอกเลย แชร์ไปเรื่อยๆครับแชร์ให้เห็นนะครับว่าคนงานเขาทำงาน คนเราไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องออกสื่อ ขอเป็นกระบอกเสียงเล็กๆนะครับ อยู่แถวไหนแล้วครับตอนนี้อยู่ในโซนของสำนักสงฆ์วัดธรรมกายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยกันต่อนะครับกำลังมุ่งหน้าเดี๋ยววันนี้ลุยกันต่อนะ ฟ้าฝั่งนู้นมืดแล้วนะครับฟ้าฝั่งนู้นมืดแล้วนะถ้ามาอีกลูกนึงนี่ แต่ฝั่งนี้นะครับยังเปิดอยู่นะถ้ามาอีกลูกนึงนี่อาจจะเดือดร้อนนะฮะ วันนี้เข้าไหม วันนี้เข้าข้างในอีกไหม
เข้าบ้านป่ะ
อันนี้ผู้ประสบภัยออกมาจากข้างในเป็นไงบ้างครับรู้สึก น่ากลัวใช่ไหมครับ ไม่อดไม่รู้เนาะไม่อดไม่รู้นะฮะเวลาไอ้นี่ก็จะไม่ทราบ ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวเราจะรีบเข้าไปนะครับ น้ำมาหรือไม่มาเราไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะทุกคนก็อยากอยู่ไอ้นี่นะ
มาได้2 วัน
ใช่ครับ พี่สุธีครับ ดับปุ้ยบอกหวัดดี นะฮะเนี่ยส่วนใหญ่นะครับที่เห็นเนี่ยนักตกปลาแอบตกปลากันทั้งนั้นเลยนะครับหมายเด็ดๆเยอะเลยนะแหม FC กันทั้งนั้นเลยนะ บอกเลยนะครับทุกคนนะครับมาด้วยใจนะครับอดนอนนะพี่ๆน้องๆก็ใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆนะครับกำลังรีบไป นะฮะดูเสื้อทีมนะครับ ผมเป็นแค่กระบอกเสียงนะครับถ้าคุณจะติดตามผมแนะนำติดตามทีมงานนะครับ ทีมไทยครับนะสำนักสงฆ์แก้วสว่างนะครับ สำนักสงฆ์แก้วสว่างอยู่ตรงช่วงไหนครับพวกผมไม่รู้เลยนะฮะสงขลา มีฝนใช่ไหมครับน้ำแรงด้วยสงขลาฝนตกอีกแล้ว ถนนขาดขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เนี่ยฝนนี้ครึมๆอีกแล้วนะ เนี่ยครึมๆอีกแล้วนะครับต้องดู ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ บางที่ฝนบางนะพายุเริ่มเข้านะเนี่ยเราก็ขอขอบคุณนะครับนี่น้องๆนะผู้ประสบภัยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเมื่อคืนก็นอนนี่แหละ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของนิดนึงนะ โอเคไปครับ เดี๋ยวเตรียมลุยนะครับชาร์จแบตมาเต็มที่แล้วเดี๋ยวน่าจะได้ลุยนะฮะ ถ้าใครจะให้เข้าไปช่วยบ้านไหนนะครับพิมพ์ข้อความทิ้งไว้นะเพราะข้างในมันไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตผมไม่สามารถไลฟ์สดได้นะครับ ใครจะให้ไปช่วยตรงไหน บอกแล้วกันนะครับนี่ก็เต็มที่นะไฟคืนนี้นะครับ ชาร์จให้เต็มก่อนนะครับเดี๋ยวผมกลัวแบตไม่พอสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะ ผมเซมนี้ก็น่าจะส่งได้แค่ข้อมูลทาง คลิปนะครับก็จะพยายามรีบส่งนะ เพราะไม่อย่างนั้น ไปถึงหน้างานจริงๆแล้วน่าจะสัญญาณอินเทอร์เน็ตหมดนะครับไม่สามารถติดต่อได้ถ้าใครสามารถประสานได้นะครับช่วยประสานรถ กระจายสัญญาณให้มันจอดนิดนึงนะครับตอนนี้ข้างในไม่มีสัญญาณเลยนะครับเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าคุณกันจอมพลังนะครับผมพี่เปิ้ลนาคอนฝันดีฝันเด่นนะครับทุกคนไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเด็ดขาดเลยครับ ถ้าสามารถติดต่อคนข้างในได้ เหตุการณ์จะเบาบางไปกว่านี้ผมว่ามากกว่า 50% เลยครับเพราะตอนนี้ เราคือคนตาบอดไม่รู้พื้นที่แล้วคนข้างในก็คือคนหูหนวกไม่รู้ว่าข้างนอกมีอะไร เมื่อคนตาบอดกับคนหูหนวกมาเจอกันก็นาก็คิดเอาแล้วกันครับหากันในที่มืด บันเทิงเลยครับ นะฮะ ผมขอนะเรื่องดราม่าว่าจะว่าทีมงานว่าหน่วยราชการหรือคนนู้นคนนี้อันนี้ไปคุยกัน น้ำท่วมหมดแล้วช่วยคนเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวไปคุยกัน ส่วนนอกนั้นตอนนี้ทิ้งตรงนี้ไว้ก่อนนะขอทิ้งไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อยว่ากันนะตรงนั้นค่อยว่ากัน ตอนนี้ผมต้องเอา ชุดไฟนะครับเดี๋ยวผมจะเป็น ผมเรียกว่าผมเป็นไอ้นี่ดีกว่าครับ ผู้นำข้อมูลมาส่งนะฮะข้อเท็จจริงมาส่งแบบว่าเพราะผมไม่ได้เป็นดราม่าเนาะแล้วก็ไม่ได้ไอ้นี่ เดี๋ยวเตรียมรออันนี้ชาร์จไว้ไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทีมงานต้องเตรียมอะไรมั่ง ผมว่าน้าๆหลายท่านนะครับอยากเห็นนะครับว่าเวลาเราทำงานหรือพวกเขาทำงานไม่ใช่เราพวกเขานะครับ พี่ๆนะครับกู้ภัยนะครับเขาทำงานเนี่ยเขาต้องเอาอะไรกันจริงๆนะ ฮะทุกคนนะครับ กำลังบัฟงานกันนะครับหลายคนชอบถามว่าทำไมยังไม่รีบออกนะครับเพราะว่าไปซีซัวไม่ได้นะครับเรือนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าเรือทุกลำเนี่ยเวลาเขาไปนะครับ หลายท่านไม่รู้นะ <coughs> ฝากถึงประชาชนนะครับที่เวลาถามว่าทำไมกู้ภัยไม่เข้าไปสักทีกู้ภัยไม่เข้าไปสักที ผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะตรงนี้เลยนะครับทุกคนจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ เห็นไหมครับว่าอันนี้นะครับ ดูกันง่ายๆนะครับ เรือนะครับท้ายเรือพอหางเรือมันลงไป ขอบนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คือท้ายเรือพอหางเรือลงไปมันจะลงต่ำกว่าท้องเรือถูกไหมครับ ถ้าน้ำท่วมอยู่ตรงนู้นนะครับน้ำท่วมขอบนู้น เขาไม่รู้พื้นที่แล้วมันเป็นกำแพงเสมอกันไปหมดเขาขับไปนะรับเพื่อจะรับคนหางท้ายเรือครับเนี่ยครับ ฟาดไปเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับฟาด ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 3-4 รอบเห็นไหมฮะใบฟาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ยังใช้งานได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงไม่ใช่ไม่รีบไปนะครับ ช่วยประจันบ้านเลขที่1นะครับหลังที่3ได้ไหมครับยายครับครับครับคุณแถวไหนครับเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะครับวันนี้เราจะไปโซน8
โซน8ด้วยไป
กับโซนไหน
เดี๋ยวเรา นู่นที่เดิมลงที่เดิม
ลงที่เดิม จะไปยัง
ไปครับไปฮะ ครับครับพี่เราเจอที่ไหนนะพี่
ใจเย็น เซเว่นจะอยู่ข้างหน้า
ครับอันนี้ผมกำลังเดินทาง
นะฮะ เดี๋ยวผมจะไลฟ์ไปจนถึงที่ที่จุดไลฟ์ไม่ได้นะพี่ๆน้องๆรอแป๊บนึงนะครับ ล้อหมุนแล้วนะครับล้อหมุนแล้วนะ
พ่อเขาบอกไอ้เลยสะพานดำ
ไปเดี๋ยวผมเอาของขึ้นนะครับนี่เขาเตรียมตัวแล้วผมไปเอาที่ชาร์จแล้วนะครับ ไป นี่ฝนจะมาอีกแล้วครับฝนจะมาอีกแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องรีบแล้วนะครับไปครับ เดี๋ยวเรารอชมนะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับกำลังมุ่งหน้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขอหยิบอุปกรณ์เสริมนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วครับ สัญญาณไฟขาดไม่ได้แล้ว ฝากของไว้หน่อยนะครับ ไปวันนี้ไปเขต8เขต8ครับ อยากไปทุกที่อยากไปทุกที่นี่ข้างในไลฟ์นี่จะก็ถามกันเพียบเลย
โอเค โชคดีนะคะ
หายไวๆครับครับผม
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ ไป นะครับตอนนี้นะครับ โทษนะ พี่ๆน้องๆฝนมาแล้วครับฝนมาอีกแล้วนะครับฝนมาแล้วแน่เลย นะฮะฝนมาแล้วแน่นะครับ ล้อหมุนแล้วครับ ไปครับ ไม่รู้จะไลฟ์ได้ถึงไหนนะทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คือถ้าทุกคนถามทุกคนนะครับทีมงานเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เดินทางนะครับ นะฮะใจเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับในรถนะครับไปครับ ไปแล้วครับ
ผมจะติดต่อกับพี่ไม่ได้นะตอนนี้มันไม่มีสัญญาณครับ
เดี๋ยวนะพี่ๆน้องๆนะใจเย็นนะ
ครับแต่ว่าพี่ติ๋วไลฟ์สดนะพี่ติ๋วไลฟ์
เดี๋ยวเมงอยู่ข้างในพี่นั่งข้างหลังอยากถ่ายภาพรวม
นั่งไม่ได้
นั่งบนเรือ
อ๋อนั่งบนเรือเหรอผมไม่ได้เอาเรือไปนะไปนั่งนู่นเลยพี่ไปนั่งนู่นเลย
ได้ไปเดี๋ยวผมให้ดูบนเรือนะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูบนเรือนะอยากให้ชมบรรยากาศนะครับบนเรือนะไป รับหน่อยรับหน่อย เลยเห็นแล้วเห็นแล้ว รู้แล้วรู้แล้วอันนั้นถ่ายแล้วถ่ายแล้วโอเค ไปครับ ขออนุญาตนะครับตอนนี้นะครับขึ้นนั่งบนเรือนะผมเป็นแค่ตากล้องครับ ผมบอกเลยผมเป็นแค่ตากล้องนะ นี่ครับขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์นะต้องขอบคุณเขานะครับที่เขาสนับสนุนเงินมาจริงๆนะครับ อีซูซุนะครับโฮโยไตนะครับนี่บอกเลยไปนะครับ พักที่นี่ครับสำนักสงฆ์ วัดธรรมกายครับวัดธรรมกายนะครับสำนักสงฆ์วัดธรรมกายนะครับ ไปครับ ไปครับ
ไปกันต่อ
นี่ครับทีมงานเราลุยแล้วนะครับ ไปแล้วครับลุยเลยนะครับ ใครจะช่วยน้าตีนะครับหรือว่าจะสนับสนุนทีมงานเรานะทักหลังไมค์มาอย่างเดียวนะครับนี่ เมื่อวานผมฟังนะครับเรื่องเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องปืนยิงนะครับคือทีมนี้เขาโดนนะ แต่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเดี๋ยวผมไปทำเป็นคลิปให้ นี่ครับ ไปครับ นี่นะครับทีมงานเราออกแล้วนะครับมา ผมอยู่สำนักสงฆ์วัดธรรมกายครับนะฮะ ผมอยู่สำนักสงฆ์วัดธรรมกายนะครับ ไปครับลุยกันครับ พี่ๆน้องๆใจเย็นๆนะครับกำลังไปช่วยแล้วครับฝนทำท่าจะตกอีกแล้วนะครับไม่น่ารอดนะ ฝน
ต้องภาวนาให้รอดครับ
ไม่หมายถึงฝนฝนไม่น่ารอดแน่เลยนะครับ ฝน8แดด4แน่นอนนะครับบรรยากาศอาจจะไม่ได้เหมือนกับ ของคนอื่นเขาที่แบบมีทีมงานนะครับเราไลฟ์กันสดๆเลยนะครับ พบกับน้าตี๋นะวันนี้นะ ลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับโอเค นั่งท้ายเรือมันก็จะอย่างนี้ครับลุยๆนะครับผมไม่ได้อ่านใครขออภัยนะครับมันยกเยกอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ อีซุซุ นะฮะโอ้โหสปอนเซอร์นะครับอีกทีมหนึ่งนะครับ ทำไมน้าตี๋ถึงพูดถึงสปอนเซอร์ต้องพูดนะครับเพราะถ้าเขาไม่มีเขาพวกเราไม่ได้มาเห็นจริงๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะครับ ขอบคุณนะครับแล้วสปอนเซอร์ในช่องด้วยนะครับทุกท่านเลยที่อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยกันเด้งกันดอนครับ
ไปกันต่อครับ
มานะฮะ ถ้าไม่มีสปอนเซอร์ในช่องเราก็ไม่ได้มานะไปลุยครับ โอเคครับมา ฝนมาอีกแล้วครับไปครับลุยกันนะครับเสียงลมอาจจะเข้านิดหน่อยนะครับ นะไม่ โอเคครับ น้าหลังไมค์ส่งให้โลมา ให้ด้วยนะครับครับผมพยายามผมมาจากกรุงเทพนะครับทีมงานนะครับจากกาญจนบุรีนะครับ และทีมงานจากหลายๆทีมนะครับ ตอนนี้นะครับบอกเลยนะครับกำลังมุ่งหน้าไปช่วยต่อแล้วนะครับพี่น้องนะไม่ต้องกลัวนะครับตรงนี้มันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแต่เข้าไปข้างในผมไม่แน่ใจว่าจะมีไหมนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับตรงนี้ที่เห็นนะครับผมบอกเลยว่ามาด้วยใจนะครับแล้วก็สู้กันสุดใจจริงๆวันนี้เข้าเส้นหลังนะครับเข้าเส้นหลังนะครับไม่ได้เข้าเส้นที่เรามานะครับบอกเลยว่า ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ข้างในจะมีสัญญาณมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวรอชมนะครับ รับรองเลยครับพวกเรานะครับสู้แน่นอนนะครับ พี่น้องที่แน่นอนนะครับ พี่น้องที่แน่นอนนะครับ พี่น้องที่ ครับเดี๋ยวไปช่วยแน่ไปครับเดี๋ยวไปช่วยแน่ครับ นี่ครับ บางคนไม่ได้โดนน้ำท่วมนะก็ เห็นแล้วสลดหดหูใจนะครับบอกนะครับนี่นะครับ นี่ครับอ่างแก้มลิงนะครับ เราได้สปริงเวย์เมื่อกี้นะครับ บอกเลยว่าตอนนี้นะครับ สถานการณ์นะครับก็ยังไม่สู้ดีเพราะยังไม่มีสถานการณ์นะครับก็ยังไม่สู้ดีเพราะยังไม่มีบอกย้ำเลย ถึงอีกแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าฝนตกนี่คงต้องหลบกันนะฮะเดี๋ยวฝนตกคงต้องหลบกันนะครับเดี๋ยวกำลังมุ่งหน้าไปผมไม่ได้อ่านใครขออภัยด้วยนะครับผมเข้าใจนะครับทุกท่านอยากจะให้ข้อมูลนะว่าช่วยญาติฉันหน่อยนะครับกำลังไปครับคนเคค่อย หน้าที่
รับประกันได้ด้วยทุกเคส
ทุกเคสครับเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ใช่ว่าคนแรงน้ำใจ นะเสียงของนานาก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินมากนะเดี๋ยวผมจะช่วย พูดให้ต่อให้อีกทีนะครับ นี่ครับ ข้างหลังก็ข้างหน้าฝนมืดแล้วนะครับ ข้างหน้าฝนมืดอีกแล้วครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องหาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้พี่น้องหาดใหญ่มากกว่านะครับ ทีมงานเรา ผมบอกเลยทุกคนแม่งใจเกินเหล็กนะครับ ยิ่งกว่าเหล็กนะครับ ใจยิ่งกว่าเหล็กมากนะครับ บอกเลยว่าสู้แน่นอนนะครับ ได้นอนแล้วมีแรงแล้ววันนี้เต็มที่ เมื่อคืน4 ทุ่ม
4 ทุ่มครับ
เมื่อคืน4 ทุ่มเดี๋ยววันนี้จะรู้ว่ากี่โมงกลับนะฮะ ช่วยให้ได้มากที่สุดเท่าที่มากได้ นะครับ กับทีมงานมูลนิธิพิทักษ์การมูลนิธิพิทักษ์การ